ริญพรพุทธศาสนิกชนคำกลอนคำสอนตามแนวของพระพุทธเจ้าวันนี้ อนาภรณ์เลิศล้ำค่าสารพัด เป็นสมบัติภายนอกหลอกให้หลง แม้สินทรัพย์นับล้านหมื่นใช่ยืนยง ไม่มั่นคงเหมือนปัญญาธรรมาภรณ์ ถึงลาภยศสรรเสริญเจริญสุข ยังปนทุกข์เป็นสุขนอกที่หลอกหลอน แต่บุญทานศีลสมาธิภาวนาธร เป็นอริยทรัพย์อันบวรอมตะนิรันดร์ Those precious and ties of all kinds, like other treasures are in guile. Abundant fortune doesn't endure, but wisdom like a damask robe remains secure. Even fame, honor, pride, and prosperity mixed with suffering are fake external felicity. But merit, dana, sila, and samadhi glue. With bhavana are treasure that forever glow. ขอเจริญพร.